สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับกระผมเอกราชบุญอาจอีกเช่นเคยครับ
น่าจะมา
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิป การสู่ขวัญ งานแต่งงานเพื่อเป็นการ ขอบคุณเจ้าภาพเจ้าบ่าวเจ้าสาว แล้วก็มอบไว้ให้เป็นที่ระลึกนะครับ มาฟังกันเลยครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เสียสีมือนี่แม่นมือดีมือเศรษฐีอามุตตาโชคตกใบนี้แม่นตกไม่จัน ขันใบนี้หากแม่นขันวิเศษผู้เหนือเกตปนลงมาเทวดาเอามาสู่ เอามาอยู่ในเคหาสองสามีภรรยาจากใดเกิด พระอินทร์เปิดซองพระแจ พระพรหมและเผยพระโอษฐ์ว่ามือนี้หายโทษทั้งมวล บระบวนทุกอย่างผู้เป็นสร้างแต่งผ้าขวัญมีทั้งมวลหมากเมียงผ้าขวัญเทียงใบสี งามแสนดี เจ็ดสันแทนปอปั่นแต่งมาน้ำมีเงินคำพันไทยเอามาใส่ผ้าขวัญ บระบวนทวนที่งามเอาดีจากเมืองแม่นฝ่ายผู้แขนห้อยไรยามาจากฝ่าเมืองพรหม มาเชยชมสององค์อ่อนเข้าบอนนอนนุนหมอนสองเนานอนแขนกายทั้งสองฝ่ายตกลง สองอนง ลูกของแม่มาเห็นแห่เฮือนหอ โคตรวงยอขันโตกถึกฉโลกเหลือตายอลงมาตั้งใส่ขันโตกใหญ่ทองคำ เพชรมานำปล่อยต่อนินมาก่อประดับนำเงินและคำเต็มถาดลายแสนบาทสินดองเอามาห้องตกแต่งบ่ได้แบ่งปันไผ่ สองหัวใจจังได้มาอยู่ห่วมได้มารวมเป็นหนึ่งแผ่นทอง คนทั้งสองสมเภาเป็นคู่เก่านำมาส่องขวัญตาจังได้มาพบพอ จังให้พ่อมาขอจังได้ย่อขันหมากไขคำปากว่าตกลง สมประสงค์ทั้งสองไฟ เอาแขนกายเมียแพงจึงได้แสดงในมือนี้บายสีเจ้าให้หินตอง ตามคันลองของเขาผู้เฒ่าว่าวันวิวา เป็นมหามงคลคู่เคียงของเจ้าก่อนสิเอาสมสอนนอนเฮียงเคียงคู่สิได้อยู่สืบสร้างวิมานกวางควงนคร แสนสะอ่อนสาแล้ว แนวเจ้าสาวงามของ ทองเต็มคอแหวนใส่ก้อยงามละห้อยต่างหู งามประทู สมแล้วแววตาคมเขียมดูสะเงียมเรียบร้อยคนพลอยสื่นว่าสื่นสม ดูเหมาะสมสาแล้ว เจ้าสาวคนดีงามโซพีเอาคักแม่นสมเจ้าสาวแท้ บ่ได้แปร พันปีนพินลิ้นมากง่ายจนฝ่ายใจเสือมันวันนี้ได้รับรอง ได้จับจองหัวใจเจ้า เนอนอนในบ่อนเจ้า บ่าวแสนอ่อนสอน เปลี่ยนผู้นำสั่งเท่านาสิพาเก่าบนบอดถอย คอยมาจนถึงมือนี้มีพิธีงานแต่งใดจัดแจงทุกด้านประสานให้แม่นใส่กัน จนมาถึงมือนี้นั่นวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกาเป็นมหามงคลแม่นดี เหลือล้นญาติทุกคนกลับมาแล้ว เสียงแซวแซวเตรียมห้องโห โอ้เอาขวัญหมู่เจ้า ให้มาเข้าแม่นสุขีง เจ้าอย่ามิดอิงติง เจ้าอย่ามิดอิงติง ยามขวัญมาให้เจ้าตื่นให้เจ้าซื่นพ่อวอย่ารอสาอยู่นาน ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าไปอยู่กำหนแห่งไว้ทางใดขวัญเจ้าไปศึกษาเล่าเรียนอยู่ใส่นอใดไปเรียนมอต้นมอปลายอยู่ใส่แน่ เจ้าอย่ายืนแท่แลให้มาแม่อย่าอยู่นาน อย่าสำราญมัวเล่นกลางไผ่ในป่าให้เจ้ากลับมาสา มาหาพ่อแม่เจ้า มากินข้าวแม่นอยู่เฮือน ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าไปอยู่ห้องหอพักทางใด หรือเจ้าไปมหาวิทยาลัยบ่มาทางพี่หรือขวัญเจ้าไปอยู่ลีดในที่ทำงานหรือเจ้าไปโรงพยาบาลแต่เข้าปีนั้นให้พลันมาแม่ถึงเวลาให้เจ้าเต่ามันถึงข้าวแล้วบาดนี้ให้ขวัญเจ้าแม่นเต่ามา ว่ามาอยู่ ขวัญเอ๋ย หรือขวัญเจ้าไปอยู่มองแรกพบทั้งสองให้ซอยกันประคองลงมา ทางพี่หรือขวัญไปกินสุกี้ เค เอฟ ซี ในห้างใหญ่กินไอศครีมอยู่พุ่นเข้าปุ่นก้อยอยู่วางใด หรือขวัญเจ้าไปพักร้อนพักผ่อนทางไกลหรือเจ้าลงไปไทยเที่ยว เพลินทางปุ่นบุญเจ้าไปทางกำทางลาวหรือพม่ามาเลเซียไฟไต้เขมรนั่นให้ดันมา หรือเจ้าไปทางพุนทำบุญทางวัดสารพันท่องเที่ยว เที่ยวเล่นแม่นบ่มา ขี่เรือบินเหินฟ้าให้กลับมารีบด่วนเชิญเอาขวัญอ่อนลา สองเจ้าให้ด่วนมา ว่ามาเยอะ ย ขวัญเอ๋ย หรือเจ้าไปวิทดิ่งพุทธาทางใดยังบ่ทันน้ำใจอยู่บ่นอเท่าพาเจ้าสาวมาเด้อมาเด้อรีบด่วน เจ้าอย่ามวนอยู่หันวันนี้ให้ด่วนมา ขวัญแข้งให้เจ้ามาอยู่แข้งลีลาขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขา ลีลายขวัญแขนขวาแขนซ้ายให้มาเต่ามาห้อม ทั้งขวัญนมและขวัญข้างขวัญเอวบางทองเกี่ยวทั้งขวัญคิวและขวัญตาขวัญกายางามดีก็ให้เจ้ามาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย เออคันแม่นขวัญมาแล้ว ฟังคำพามที่สอนสั่งยังพิธีมือนี้วิวาแล้วให้จื้อเอา ผู้เป็นผัวยาแข็งคำเว้าเห็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าให้ยำเกรงผู้เป็นเขยยาเสียงเสียงปากยาไปถากคำจ๋า ขั้นไปให้ก็ให้มาขั้นไปหน้าก็ให้เต้าฟันเสือกข้าวงัวควายยาตื่นใส่ลูกยากยาได้ปากเกินตัวผู้เป็นผัวให้หักเมียจนแก่ให้คือแม่ของโต อย่าพาโลเลาะบานอย่าขี้ขานนอนเว้นอย่าไปเห็นสาวแก่อย่าไปแก่กลัววงอย่าไปโกงใส่โคดอย่าเว้าโพดคันเห็นเห็นบ่เป็นให้ถามไทยอย่าไปใหญ่กลัวลุงอย่าไปสูงกลัวป่าอย่าไปด่าวงวานอย่าไปพานพี่น้องอย่าไปฝ่องซุ่มแสง บัดนี้ผู้ปิ่นเมียก็อย่าแข็งคำเบาให้ตื่นแต่เศร้าก่อนผัวโตอย่าเสียงโวสวยเสียดอย่าไปเกียดไว้ว่า ขันไปให้ก็ให้รีบมาขันไปนาก็ให้รีบเต้าหินผู้บ่าวยาเส้นเล่นเส้นเล่น ยินเสียงแค้นอย่าไปฟ้อนอย่าไปย้อนใส่เสียงกองอย่าจองหองใส่ปูยาอย่าไปด่าเอาอาขันไปมาให้คมเขียมอย่าไปเสียมสุมแสงอย่าไปแห้งฟืดฟาดอย่าประมาทปูยาโต อย่าไปโศความเก่าอย่าไปเล่าความเดิมอย่าไปเสื่อมผู้อื่นอย่าไปเตือนเสียงคนอย่าไปวนของเพิ่นคันเพิ่นเอิ้นจังขานคันเพิ่นวานจังซอยให้ไปคอยมาคอยเห็นโคดเห็นวงอย่าไปโกงเถียงพ่อเถียงแม่เห็นคนแก่ให้ปากเบาจากไข่ยาจันไรปล่อยผีปล่อยหา อย่าไปด่าพี่น้องทั้งผัวอย่าเมามัวน้ำลายน้ำเฟสให้เจ้าเหตุผ้าแรงผ้าง่าย อย่าระบายอารมณ์ปล่อยแสงให้หากแพงกันไว้ถนอมใจกันทั้งคู่ให้ได้อยู่สืบสร้างกุศลแท้มนุษย์คน ผลไปถึงลูกเต้า ให้มาเกิดนำกันให้มีบุญสัมพันธ์ปรารถนาสมแม่นแขนย่อมือสองเจ้าอธิษฐานเอาเด้ออุ่นบุญของเจ้าแล้วบัดนี้ควันสีลายเต่ามา ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย เออกันแม่นขวัญมาแล้วพรำสีเหล่าแถมบอนตัดเอาตอนคาถาแม่นดีเหลือหล่นขอทุกคนทุกท่านรับเอารีบด่วนประมวลพรส่งให้ผองเจ้าให้รับเอาเด้ออเนกเต โชใจยตุภวังใจยามังคลังสุขังพลังอาวาหะ วิวาโหสุมังคโล โห ตุ สาธุ